เอาเสียครับเสีย ลุงหลอดก็เสียซื้อๆครับบางนี้ครับบ่เห็นหยังครับ
ธรรมดา
เพราะว่าฝนมันมืดมาแล้วครับ ราคาก็สูงครับเกือบ
แต่ว่ามื้อนี้อากาศมันบ่
เขาเจ้าห้อง48ถึงครับบ่ไหวครับเมื่อวานได้370ครับ วันนี้ก็เลยเสียอย่างเดียวครับ โปรดติดตามช่องลุงหลอด FC นะครับ มือลุงหลอด FC ว่าสิหยุดจักมือหนึงครับเพื่อขายลอตเตอรี่มื้อนี้ก็ขายครับแต่ว่า บ่ได้ขายยากครับค่าถ่ายคลิปครับ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับที่ติดตามช่องลุงหลอด FC ลุงหลอด FC ก็สิ หาข่าวสารข้อมูลมาลงให้พี่ให้น้องได้รับชมครับฝากกดติดตามลุงหลอด FC นำนะครับเด้อ ขอบคุณจากใจครับบ่แม่นสิเป็นชัยยาคุณมานะนะครับ คุณผู้วัดดินบ่ครับ บ่หลายครับลุงหลอดจำบ่เบิดเดี๋ยวลุงหลอดก็ขอบคุณจากใจนะครับ ที่มาเป็นเด็กดื้ออีกครับเด็กที่ดื้อ ผู้พี่ ลุงหลอดก็ขอบคุณหลายๆครับฝั่งนี้ฮอนโฮปตาโตครับ มอบให้ FC สุภูทุกคนครับหมัดเด็ดหมัดหนึ่งของลุงหลอด FC ครับ
กลับมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ถึงสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้เยอะ ไว้กันไว้เร็ว ขยับเลยขยับเลย
ฮอนกฮูกตาโตครับ นาทีระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นครับ 48ครับ
เดิน ไปทีมงาน
เกือบ37 46
3 2 1 ไป
มีถูกราคาครับรอ ไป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  ไปได้ครับไปได้เอาเมฆลิฟ ราชาลำโตขึ้นเที่ยงที่ลี่ครับฮอนกฮูกตาโตครับคนอยู่ข้างๆผมและเกือบ37ครับ เบิ่งจังหวะครับออกตัวลบนิดๆเท่านั้นครับ สอง เอาละดันครับ ดอกแดกดอกแดกครับ เกิดอิหยังขึ้นครับเมื่อกี้หมุนเป็นเกลียวครับ อ่อนยอดครับโอ้โหสิไหลสิโนมซ้ำใดครับแต่ว่า เขาฟ้านั้น เป็นเกลียวน้อยๆแล้วก็ ช่วงระยะที่ย่อยลงมานั่นรู้สึกว่า สิเผา ดันครับ แต่ว่าบ่สอดเมฆครับยังอยู่สูงอยู่ครับเบาได้ เบาไว้ก็ได้หลายครับ เบิ่งกันเลยครับองศาดูลักษณะนี้ วางหางแล้วครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ
รอหัวพยายาม
รอหัวไฟแย้มครับ ลุงหลอดบ่เห็นโอ้นั่นนะครับเห็นข้อมาย่อยๆมาแล้วครับ องศากับระดับครับ คันขามหัวเฮาได้ ขามหัวเฮาได้ได้หลายครับหางดีครับ มันที่ขามหัวเฮาได้บ่ หัวไฟเปิดเรียบร้อย อ๋อน้องฮูกตาโต ยังมีควันติดลงมาโปรยไป ให้ความสนใจครับ ความติดลงมาเร็วครับ ความติดลงมาเร็วอยู่ครับ ในระดับนี้ นำหาคายเทไปทางปลายหางครับ โอ้ยเสียบสนอครับเห็นตัวใหญ่แล้วครับลุงหลอดเห็นด้วยตาเปล่าแล้วครับ มองเห็นด้วยตาเปล่าครับ เอา เพิ่งหันเห็นพวงเลียงพวงเลียงลงมาอยู่ครับ คอยโยกคอยวนกับวนครับก็ลงสีแห้งอยู่ครับ ก็เห็นตัวใหญ่อยู่ครับเบิ่งหันลุงหลอดเห็นแล้วแต่ตอนนี้บ่เห็นแล้ว เบิ่งหันกำลังสิพากให้ FC ได้เห็นรับตาที่เดียว มีเสียวครับ ก็พอเบาได้ครับ150ผ่านไป ลุงหลอดเห็นแวบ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 ละหายครับขยับตาหายเลย เดี๋ยวลุงหลอดต้องหามุมครับ เบาครับเพิ่นบอกว่าเบาครับ มันบ่สูงแต่ว่ามันเบาครับที่แรกลุงหลอดเห็นแต่พริบตามันก็หายคือกันครับ มันบ่แม่นว่าอยู่ไกลปานใดครับบั้งไฟก็อยู่ไกลเติบอยู่ครับ ความเบามีให้เห็นครับ มีครับแต่องศาที่พ่อบอรุ่นกันไปเลยครับ สูสีกันมากๆครับ
คนมีควายบ่อยากบอกแล้ว
โอ้ครับ มันเป็นตัวน้อยครับมันบ่แม่นตัวใหญ่ครับ ถ้ามันตัวใหญ่มันลงเร็วๆครับนี่มันตัวน้อยมันก็เลยเบาครับ เบิ่งกันไปครับเบาครับ บั้งไฟโจโลอยู่ครับคอยโยกคอยวนลดระดับเบาเบา เบาดีครับ
พี่น้องเบื้องด้านซ้ายของดำไปน้อยนะครับ
ด้าน
ดำไปน้อยไปฝอยนะครับอยู่ทางด้านซ้าย
หางที่อยู่ทางด้านซ้ายเห็นแล้วครับ
หัวจะหน่อยสิเด้อตาบ่ดี
คอยโยกคอยเบาครับเบาเป็นเบา เบาครับ องศามันคือมันย่อยลงมาองศามันบ่ได้แต่ว่าความเบามันได้ครับ
มันเหลืออีกหลาย
โจโลครับอีกหลายนะครับ จากลุงหลอดมองข้างบนกับลงล่างตอนนี้มันอยู่ จากสามส่วน กะฮอกกับไปแค่
แต่ว่ามันสิกินได้บ่
สองส่วนเท่านั้นแหละครับ เหลืออีกส่วนหนึ่งสิตกเข้าฝาขาว เอ้ย ฝาเทาแล้วครับ 280 ผ่านไปครับ โอ้ย สูสีครับ สูสีครับ มองเลข 60 ครับ ตอนนี้ลุงหลอดมองว่า ดูเลขครับ ดูเลข 60 ครับ 360 สิได้บ่ รอลุ้นครับ ถามว่าแพ้บ่ แพ้บ่เป็นครับ
70 หนึ่งแพ้บ่เป็น
แพ้บ่เป็นครับ คอยโยกคอยวนลดระดับเบาๆ ความเบามีให้เห็นครับพี่น้อง โอ้ย สวยงามมากครับ
80 นี่กินเลย
310 ผ่านไป โอ้ย งามครับ งาม คอยโยกคอยวนลดระดับเบาๆ
75 80 มาได้อยู่
320 ครับ เบาครับ เบาเบา
300 ครับ
70 น่าสิได้ครับผม 320 สิถึง 50 บ่นั่น สิถึงบ่ครับ มารอลุ้นกันครับ
เบาไว้ลูก
เบาไว้ โยกไว้ครับ เบาไว้ลูก เบาไว้ เบาไว้ครับ เบาไว้
80 ไปเด้อ ช่วงนี้จมแล้วเบียดเลยจมบ่
ทะเบียนได้
มีจมเร็วเนาะ ระดับนี้เนาะ ว่าพอมาถึงตอนนี้ฮู้ซักสิเร็วจักหน่อยแล้วครับ แต่ว่าก็ยังลดระดับได้อยู่ครับ บ่ถึงกับเร็วมากครับ 50 ผ่านไป โอ้ 60 70 โอ้ย ได้ประมาณ 70 ประมาณ 70 ครับผม ลุงหลอดมองประมาณ 70 แต่ว่าเบา เลข 70 บ่ข้าม
บ่ข้ามนะครับ
โอ้
อย่าทำเวลาครับ ตามลงมา
ตามลงมาครับ
370
370 เจ้าครับ ฮ.นกฮูกตาโต ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ ขออภัยถ้ามีเสียงเล็ดลอดเข้ามานะครับ เพราะว่าลุงหลอดกับพากย์อยู่จำนำคนหลายนะครับ เห็นมั่งบ่เห็นมั่งก็ขออภัยครับ คำใดวาจาใดบ่สุภาพ ลุงหลอดขอกราบอภัย ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ